AI 21 ตัวใช้ทำวิจัยมีตัวไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้ครูจะมาบอกนะคะ ไปดูกันเลย แต่ก่อนอื่นหยิบสมุดปากกามาจดด้วยนะคะ เพราะมันเยอะมากนะคะ แล้วก็ไปเลือกดูว่ามันเหมาะกับคุณตัวไหนบ้างที่กำลังติดปัญหาในการทำวิจัยนะคะ พร้อมหรือยังนะคะ1ก็คือ Scite นะ .ai ตัวนี้ใช้ทบทวนวรรณกรรมนั่นเอง อันนี้ครูเคยมีคลิปไปตามดูนะคะก็คือว่ามันจะสามารถ generate ออกมาเป็นแยกหมวดให้ด้วยว่างานวิจัยแต่ละชิ้นเนี่ยตัวแปรอะไรสถิติวัตถุประสงค์ต่อไป Research Rabbit นั่นเองก็คือการสร้างเครือข่ายบทความวิจัย ซึ่งจะออกมาเป็นจุดๆๆแต่ละ paper นะคะทำให้สนุกกับการอ่านงานวิจัยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ส่วนตัวต่อไปคือตัวที่ 3 นะคะ ResQ นะคะ ตัวนี้ทำยังไงก็คือว่ามันเป็นในลักษณะของการสร้างทีมงานวิจัย แล้วก็ช่วยแก้จัดระบบให้เราได้ดีมากนะคะในการที่จะทำบทความทางวิชาการต่างๆ ร่วมกัน AI ตัวที่ 4 PaperPal นะคะสามารถเชื่อมใน Microsoft Word แล้วสั่งใช้งาน AI ได้เลยมาจากตรงนั้นนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเขียนบทความต่างๆ เราสามารถหาปุ่มด้านมุมขวาของ Microsoft Word ในการ add in เข้าไปได้เลยนะคะ 5 typeset.io หรือว่า SciSpace นั่นเองไป search ดูนะคะ ตัวนี้ก็คือใช้กับภาษาไทยได้ง่ายมาก ๆ ด้วยในการทบทวนวรรณกรรม และก็ช่วยทำบทความวิจัยต่างๆ ของเรานะคะ ตัวที่ 6 Ellipsis ตัวนี้อย่าพลาดเลยนะคะ ก็คือครูรู้สึกว่าเวลาใช้แล้วมันเขียนเรียบเรียงได้แบบดีมากเหมือนนักเขียนมือหนึ่งเลยนะคะ อย่างเวลาเราทบทวนวรรณกรรมเนี่ยเรามาเรียงเนี่ยยังเป็นขนมชั้น แต่ตัวนี้ช่วยได้ ตัวที่ 7 Agent GPT ตัวนี้ครูชอบมากเลยครูรู้สึกว่ามันเหมือนสร้าง AI ได้เองนะคะ ก็คือลองเข้าไปเล่นดู แล้วก็มันสามารถที่จะมีหน้าจอที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนเรากำลัง control AI บางตัวในการเขียนงานวิจัยได้ด้วยตัวเอง 8 ก็คือ Semantic Scholar นะคะ ไป search ดูมันมี paper มากมายเป็นล้านล้าน paper เลยนะคะ หลายร้อยล้านไป search ดูนะคะ ตัวที่ 9 Chat GPT ตัวนี้ผ่านได้เลยเพราะทุกคนต้องคุ้นเคยมันมากแล้วนะคะ ก็ใช้ค้นใช้ search เข้าไปเลย แล้วก็กรอง reference อีกที บางทีมันอาจจะให้ paper ที่ไม่มีอยู่จริง ดังนั้นเนี่ยเราต้องกรองด้วยข้อมูลที่น่าเชื่อถือของเราด้วยนะคะ ตัวที่ 10 Tringa นั่นเองตัวนี้ช่วยเช็ค grammar และการเขียนของเราให้ดียิ่งขึ้นเลยนะคะ มาถึงตัวที่ 11 Quillbot นั่นเองใช้ในการช่วยงานเขียนลดการคัดลอกผลงานนะคะ ก็เช็ค plagiarism ได้เช็ค grammar ได้ด้วยนะคะ ไปลองใช้กันดูนะคะ ตัวที่ 12 EndNote นั่นเองก็คือใช้การอ้างอิงอัตโนมัติ แต่ตัวนี้อาจจะต้องจ่ายตังค์หน่อยนะคะ แต่ว่าเราลองดูนะ บางทีมหาลัยต่างๆเนี่ยเขาจะมีให้บริการไว้ด้วยสำหรับนักศึกษา แล้วก็บุคลากรนะคะ ตัวที่ 13 h e s i นะคะ ตัวนี้จะช่วยทำให้กระบวนการวิจัยของคุณเนี่ยไปในทิศทางเป็น concentrate ให้เกิดการโฟกัสด้วยนะคะ ลองไปใช้ดูนะคะ ตัวที่ 14 Research Pal มันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการ ทำงานวิจัยงานเขียนนะคะ แล้วก็หน้าตามันเนี่ยเป็นสีขาวดำเขียนง่ายด้วยนะคะ AI ตัวที่ 15 เหนื่อยกันหรือยัง iris.ai นะคะ ตัวนี้ก็คือว่าเป็นเหมือนพื้นที่การทำงานของนักวิจัย แล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะวิเคราะห์เรื่อง แล้วก็ทำให้มันสั่งให้มันสรุปสร้างขึ้นอัตโนมัติได้ด้วย โดยการดึงข้อมูลอัตโนมัติ และจัดระบบข้อมูลให้เรานะคะ
ตัวนี้ 16 Chat PDF นั่นเองใส่ PDF เข้าไป แล้วก็จะทำอะไรกับ PDF ให้สั่งให้สรุปสั่งอะไรสั่งไปเลยตาม prompt ในที่เขาให้มาอัตโนมัติในนี้นะคะ ตัวที่ 17 Open Read นั่นเองก็หลาย ๆ สถาบันนะคะ ก็มีการใช้ตัวนี้เข้าไปด้วย เพราะมันสามารถที่จะเปิดอ่านหลาย ๆ วารสารมากมายเลยนะคะ อย่างเช่นว่า 1,052 ฉบับเลยนะคะในวารสารนะคะที่ว่าสามารถเข้าไปอ่านในนี้ได้
ตัวที่ 18 Explain Paper ตามชื่อเลยนะคะ มันจะช่วยให้เราอ่าน paper ได้ไวที่สุดเลยก็คือ slash สามารถไฮไลท์นะคะ แล้วก็ดูแล้วก็สนุกกับการอ่าน paper ด้วยนะคะ ตัวที่ 19 Consensus ครูเคยมีคลิปก่อนหน้าแล้วก็คือทบทวนวรรณกรรมนั่นเองดียังไงไปตามดูคลิปครูได้เลยนะคะ AI ตัวที่ 20 ก็คือ Scholarcy นั่นเองเป็นเหมือนกับเครื่องสรุปบทความที่ขับเคลื่อนด้วย AI นะคะ มันช่วยอะไรยังไงก็คือมันจะมี Key Concept แล้วก็มีการทำรูปแบบที่น่าอ่านสร้างความสนุกให้กับงานวิจัยเรานะคะ แล้วก็ตัวที่ 21 Zotero นั่นเองก็เป็นเหมือนกับเจ้าตัว EndNote นะใช้เก็บสารบัญอัตโนมัตินั่นเองทำให้เราไม่ยุ่งยากเวลาใส่ reference ใน paper ต่างๆ บทความวิจัยต่างๆนะคะ ตัวต่อไป 22 Scite ตัวนี้ก็คือเป็น Free AI Content Detector ก็คือมันตรวจว่าใช้ AI เขียนมาหรือเปล่า เราก็ควรจะมีไว้เช็คตัว robot ไว้บ้างก่อนจะไปเผยแพร่นะคะ ตัวที่ 23 Jenny AI นั่นเองมันจะช่วยเขียนแล้วก็ทำนายประโยคต่อไปด้วยเวลาเราเขียนกลายเป็นบทความต่างๆนะคะ แต่ก็ยังใช้ภาษาไทยไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษได้อยู่นะคะ อันนี้นะ ตัวสุดท้ายนะคะ 24 Perplexity นะคะ ตัวนี้ก็คือเหมือนตัวอื่นๆแหละ อัปโหลดขึ้นไฟล์ PDF แล้วก็ถามมันได้เลย ครูอยากให้เปรียบเทียบทุกตัวนะคะ เวลาเราจะสร้างคอนเทนต์อะไรสักอย่างเกี่ยวกับงานวิจัย ลองใช้หลาย ๆ ตัวก็จะเห็นความแตกต่างของความฉลาด AI แต่ละตัวด้วยนะคะ โอเค
และสำหรับหลาย ๆ คนที่ฟังครูแล้วยังรู้สึกว่าอยากจะเจาะลึกในเรื่องของลำดับว่าครูแล้วเมื่อไหร่จะใช้ในบทที่ 2 ใช้ AI ตัวไหน แล้วจะต้องถาม prompt อะไรยังไงนะคะครูมีไว้แล้วใน One Day Proposal ใครสนใจทักหน้าเพจครูได้รายละเอียดลึก ๆ มันรวมอยู่ใน One Day Proposal นะสอบถามแอดมินครูได้เลยนะคะกับครูวิกเตอร์งานวิจัยใช้ AI ทำก็ได้